กับผมนายชัชวาลแพทยาไทยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตเจ็ดพรรคไทยสร้างไทยลูกอีสานดินแดนทงกุล่าห้องไห้ เกษตรวิสัยปทุมรัฐเมืองสวงครับท่านประธานผมได้มีโอกาสลงพื้นที่พบพี่น้องประชาชนในพื้นที่คำถามยอดฮิตครับผู้แทนราคาเขาราคาง่วงมาคือถือแท้ราคาไฟราคาปุ๋ยค่าน้ำมันคือขึ้นเอาขึ้นเอาปานบังไฟแท้พี่น้องประชาชนเขาไม่รู้จะพึ่งใครแล้วครับท่านประธานผมมีประเด็นสำคัญที่จะเรียนถามฝากท่านประธานไปยังคณะกรรมการ กำกับกิจการพลังงานอยู่เจ็ดประเด็นดังต่อไปนี้ครับ ประเด็นแรกครับกระทรวงพลังงานโดยสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานได้มีการวางแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย หรือที่เรียกว่า พี ดี พี เพื่อเป็นแผนหลักในการจัดหาพลังงานไฟฟ้าของประเทศให้เพียงพอกับความต้องการใช้ไฟฟ้ามีระยะเวลาตามแผนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ ผมอยากเรียนถามว่าระยะเวลายาวนานขนาดนี้การจัดทำแผนจะต้องได้ผลตามกรอบเวลามีขั้นตอนอย่างไร มีองค์กรหน่วยงานใดหรือใครเป็นผู้เกี่ยวข้องในแต่ละขั้นตอน และที่สำคัญครับแผนนี้จะทำให้ค่าไฟฟ้าลดลงอย่างไรประเด็นที่สองครับการวางแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยหรือ พี ดี พี เนี่ยหลักการสำคัญในขั้นตอนแรกสุดคือ การพยากรณ์ความต้องการใช้ไฟฟ้าเพื่อให้รัดกุมและเหมาะสมกับสถานการณ์ด้านพลังงานในช่วงนั้น แต่จากที่ผมได้อ่านดูรายงานในแผนครับมีการพยากรณ์ความต้องการใช้ไฟฟ้าที่สูงมากมีการเพิ่มเป้าหมายสัดส่วนกำลังการผลิต ส่วนเกินสูงและเพิ่มขึ้นทุกปีผมจึงเกิดข้อสงสัยว่านี่ เป็นการเอื้อต่อกลุ่มทุนพลังงานหรือไม่ครับประเด็นที่สามครับตลอดการจัดทำแผนพัฒนากำลังไฟฟ้าของประเทศไทยมีการทบทวนบ้างหรือยังครับตามหลักของแผนมีระยะเวลาการทบทวนเป็นช่วงๆทันตามกำหนดเวลาหรือไม่หากทันตามกำหนดเวลาจะทำให้ค่าไฟฟ้าถูกลงกว่านี้ได้หรือไม่ครับท่านประธานประเด็นที่สี่ครับในความเป็นจริงกำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยในปัจจุบันมีขนาดที่เกินต่อความจำเป็นหรือไม่หากพบว่ามันเกินความจำเป็นทางคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานมีแนวทางในการจัดการเรื่องดังกล่าวนี้อย่างไรหากท่านตอบว่ามีมาตรการเหตุใดประชาชนยังต้องทนทุกข์กับราคาไฟที่สูงเช่นนี้อยู่ครับประเด็นที่ห้าครับปัจจุบันจากการที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตมีอัตราการผลิตไฟฟ้าน้อยกว่าภาคเอกชนครับทำให้การกำหนดราคาส่วนมากจะตกไปอยู่ในมือเอกชนตามกลไกการตลาดทำไมท่านจึงไม่เพิ่มอัตราการผลิตไฟฟ้าของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตให้มีสัดส่วนเพิ่มขึ้นประเด็นที่หกครับผมขอนำเรียนฝากท่านประธานไปยังคณะกรรมการว่าท่านมีวิธีคิดคำนวณค่าไฟฟ้าและค่าแปรผันหรือค่า เอฟ ที อย่างไรถูกต้องและสอดคล้องกับหลักวิชาการและหลักสากลหรือไม่มีการอ้างอิงอะไรมาเป็นเกณฑ์หน่วยงานใดเป็นผู้รับผิดชอบและการคำนวณดังกล่าว ต้องมีการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนหรือไม่ และประเด็นสุดท้ายครับ ค่าตอบแทนที่จะต้องจ่ายให้แก่โรงไฟฟ้าเอกชน ในกรณีที่ไม่ต้องเดินเครื่องผลิตไฟฟ้า ถูกนำมาคำนวณเป็นค่า เอฟ ที หรือไม่อย่างไร ประชาชนต้องรับภาระในสิ่งที่เขาไม่ได้ก่อหรือไม่ครับ หลายพรรคการเมืองครับได้หยิบยกเอาประเด็นเรื่องค่าไฟฟ้า บอกว่าจะลดค่าไฟมั่ง ทั้งจะแก้ไขสัญญาที่ไม่เป็นธรรม หรือมีนโยบายที่จะทลายกลุ่มทุนผูกขาด แต่บางพรรคก็มาจากรัฐบาลชุดก่อนครับ ที่ล้มเหลวในการบริหารจัดการเรื่องค่าไฟฟ้า ผมเลยชักไม่มั่นใจครับท่านประธานครับว่าปัญหาเรื่องค่าไฟแพง ซึ่งเป็นปัญหาที่ประชาชนเดือดร้อนจะได้รับการแก้ไขหรือไม่